วันนี้ชะเอมและออฟจะพาเพื่อนๆทุกคนไปบุกร้าน consignment shop ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
Easy รองเท้าแตะโอ้โห เอ้ยยังกับรองเท้าคนป่วยที่โรงพยาบาล
มัน น่านุ่มมาก ไม่มันข้างๆมามันมันจะล็อกขาอัตโนมัติ
อ๋อ
เวลาใส่ไปอ่ะน่าจะเป็นไฟ
น่าเป็นไฟด้วยเหรอคะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าคู่ขาวฟ้าอันนี้นะคะ Nike Jordan ที่ collab กับ Off-White ราคาปัจจุบัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับเชเอมอีกครั้งนะคะ วันนี้ชะเอมและออฟจะพาเพื่อนๆทุกคนไปบุกร้าน consignment shop ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้าน Urban Necessities ที่เป็นแหล่งรวมสินค้าต่างๆ หายากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก sneaker นะคะ ของวินเทจต่างๆ รวมถึงพวกเออ streetwear แล้วก็ accessory ด้วยนะคะ ที่เพิ่งมาเปิดใหม่สดๆร้อนๆ เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วที่ caesarpalace Hotel ในลาสเวกัสเนี่ยแหละนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยทุกคนตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงที่โรงแรม caesarpalace แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงทุกคนตามพวกเราไปดูกันเลยเนาะแต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของเชเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ข้างในเอ่อโรงแรมซีซ่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซน Forum Shop นะคะทุกคนอ่านี่เดี๋ยวดี say hi หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เราก็มาถึงร้านนะคะ Urban Necessities นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ก่อนเข้าร้านนะคะนี่ Face Mask เขาก็ require นะคะทุกคน นี่ก็เป็นช่วงเวลาเปิดปิดของร้านนะคะ ถ้าใครแวะมาเที่ยวเวกัสก็แวะมาดูกันได้นะคะ ร้านนี้ Urban Necessities นี่เข้ามาข้างในร้านแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ เขามีนะคะเป็นโซนแบบซาลอนด้วย นี่ค่ะทุกคน นี่บรรยากาศร้านคร่าวๆนะคะ มีสองชั้นมีข้างบนด้วย เป็นไงคะ daddy มีคู่ไหนเด็ดๆบ้าง
เยอะมาก
เยอะมาก
มีจอแดนเยอะมาก
มีจอแดนเยอะมาก ไหนโชว์ให้ดูหน่อย
ต้องโหลดแอป
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นพวก sneaker ต่างๆของผู้ชายนะคะ นี่ทุกคน เขาจะเขียนว่ามีแบบ tattoo มี barber shop นะคะ แล้วก็สินค้าหายากต่างๆมากมายนะคะ นี่ดูอย่างคู่นี้นี่ Nike เป็นแบบใสๆเลย ทุกคู่นี่เขาก็จะ wrap หมดนะคะ ก็มีเยอะมากมาย
เขาไม่ให้ลองนะร้านร้านนี้ร้านพวกนี้ลองไม่ได้
นะต้องคือแบบว่า
ก็คือเขาก็เขา wrap ไว้เลย
คือเราต้องไปลองจากที่อื่นมา <laughs> ว่าไซส์เราไซส์ไหนนะคะ แล้วก็ พอจะซื้ออะไรก็ไปบอกเขานะ แล้วเพื่อนจะสังเกตนะคะว่าเขาก็จะวางอยู่แค่ข้างเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็จะ wrap ทุกคู่เลยนะคะ บางคนก็มีแอบแกะ ประมาณนี้นะคะนี่ นี่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ราคา อยากจะรู้ไซส์นะคะ ก็จะต้องมาสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เนาะ นี่ลดการสัมผัสนะคะ แล้วลองเข้าไปดู โซนด้านในลึกๆกันบ้าง นี่นะคะเนี่ยเราอยากจะได้คู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมาหยิบให้ เป็นไงบ้างคะเดี๋ยวนี้
คิดว่าเท่าไหร่
คู่นี้เท่าไหร่
สแกน
สแกนดู นี่นะคะพอ
ร้อยแปดเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้ my god
หายากสีเนี่ย
สีนี้นะครับอันนี้บอกหายาก ตอนนี้ก็ประมาณ แปดร้อย ใช่ไหม
แล้วแต่ไซส์ด้วย
แล้วแต่ไซส์เลยนะคะ
ไซส์ออฟเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ
แปืดร้อยแปดร้อยห้าสิบแล้วแต่
ม ถ้าเป็นไซส์แบบมาตรฐานก็จะราคาสูงหน่อยเนาะ
คนนิยมสี
สีขาวแดงดำเนี่ยเนาะ
สีแบบชิคาโก้
อืม อันนี้นะคะ ใครอยากจะดูคู่ไหนด้านบนๆอะไรอย่างเงี้ย พนักงานเขาก็จะหยิบให้นะคะ
แต่เงี้ยไม่
อ่ะ คู่นี้
ไม่ได้หายากมากก็จะสองร้อยอะไรเงี้ยก็ไม่แย่มากสองร้อยกว่า
อ๋อ คือจริงแบบเดียวรุ่นเดียวกันเลย แต่ว่าคนละสีก็จะเหลือที่สองร้อยกว่า
เหมือนกันเลย หายากจะเหลือแต่ไม่หายากมาก
แต่ราคา แต่ราคาเริ่มต้นมันเท่าไหร่นะคะ เวลามันออกมา
ร้อยสักร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะคะ มาแต่
retail ปกติร้อยสี่
นะ ตอนที่ออกมา retail ก็จะประมาณร้อยสี่สิบนะคะ แล้วก็ราคาก็ up ขึ้นไปตามสีที่ฮิตกันเนาะ มันก็จะมีเป็นแบบ high top low top เนาะ เขาก็จะปนกันไปนะคะ
เนี่ยเขาอันนี้จะเป็น mid mid คือกลางๆเนี่ยคือสูงเนี่ย
อ๋อ เป็น mid
high top
อ๋อ อย่างนี้ high top นะคะ อะไรอย่างนี้ก็แบบ mid หน่อย
เนี่ยตัดลงมาหน่อย
เออ
ถ้าถ้าหัวตัดจะจะเป็น mid
อย่างนี้จะถูกกว่าไหม หรือว่าก็แล้วแต่รุ่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แต่คนส่วนมากจะฮิต high top มากสุด
อืม แบบหุ้มข้อไปเลยเนาะ อืม
เราชอบอย่างนี้มากกว่าไม่ชอบสูงเกิน
อืม อันนี้ก็จะถูกเออ
โอ้เล็กไปไซส์สี่ดูไซส์สี่มีไม่มี
โอ้ ไซส์เล็กมากนะคะผู้หญิงอะสิเนาะ
มีแต่ของผู้หญิงอ่ะ
เออ เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง
โอเค
นี่นะคะ ก็มีหมดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกจอแดนกับไนกี้เนาะ
เอวฝั่ง
เนี่ยคู่นี้เนี่ย เห็นคนก็ซื้อกันเยอะ น่ารักดีใสๆสีชมพู เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลองเช็คเลยเออ นี่ลองเช็คราคาอย่างคู่นี้
เคยตอนแรกเคยอยากได้อยู่ตอนออก
เคยอยากได้รุ่นนี้เหรอ
ไม่น่าจะหายากมากน่าจะพอสี่ร้อย
โอ้ก็สี่ร้อยก็ก็กลางๆ
มีแต่สี่กับสิบเอ็ด
อ๋อ ก็ไม่เล็กก็ใหญ่เนี่ยที่วางคู่กันน่ะแหละเนี่ยใสๆเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย ใสๆเนี่ย
มันแต่ใสๆอันนี้มันดูแปลกๆอะมันดูใสๆเหลืองๆ เนี่ยอย่าง Flyknit เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะชะเอมก็มีอยู่นะ สามคู่ได้มั้ง นี่อันนี้เป็นรูปอะไรยิ้มยิ้มนี่ทุกคนดูอันนี้มันแบบเป็นยังกับหลอดเลยอะตรงไนกี้เนี่ย เออแปลกๆอันนี้ก็น่าจะเป็นของผู้หญิงไซส์เล็ก โชว์หน่อยโชว์หน่อยรุ่นนี้โหชะเอมชอบมาก นี่ราคาว่า
สามร้อยยี่สิบไซส์เจ็ด
อ๋อมันมีไซส์ใหญ่ก็
ร้อยแปดสิบไซส์เจ็ด
อ๋อ
damage box
อ๋อกล่องพัง
ก็ถ้าไม่
ถ้าไม่ได้ไม้กล่องก็ถู
ไม่ ไม่ไม้กล่องมาก็
ถูโอ้
ร้อยแปดสิบไม่แย่นะ ไซส์เจ็ดเอาใส่ไม่ได้ไซส์เจ็ดเล็กไป
นี่กล่อง กล่องพังเหลืออยู่ร้อยกว่ากล่องสวยสามร้อยกว่านะคะทุกคน
ขายต่อไม่ได้ไง
อ๋อก็ถ้าถ้าใส่เลยไงใส่เลยก็โอเคเนี่ยสีฟ้าสีฟ้านี่น่าจะดูคู่เล็กนะ อันนี้มันชื่อรุ่นอะไรไม่รู้อ่ะ มันชื่อรุ่นว่าอะไรคะเนี่ย
Waffle Racer Electric
อ๋อเออสวย
แปดจุดห้าสามร้อยสี่เก้า
อ๋อ
ไม่ไม่ใส่เอาไหม
ก็ไม่ใช่แนวเนาะนี่มาทางฝั่งนี้นะ มีรุ่นไหนที่เมืองไทยฮิตๆกันบ้าง
เนี่ยคนช่วงนี้นิยมรองเท้าแตะอยากรู้ว่ารองเท้าแตะ
อ่าเดี๋ยวมาดูสองรองเท้าแตะกันดูนะคะ นี่รองเท้าแตะ
Yeezy รองเท้าแตะ
Yeezy รองเท้าแตะโอ้ เออยังกับรองเท้าคนป่วยที่โรงพยาบาล
มัน น่านุ่มมาก ไม่มันนุ่มมากของ Yeezy อ่ะ
อ๋อ อ่ะ
Yeezy Slide Bone
อ่าลองดู ก็สะดวกดีนะคะทุกคนเออแบบอยากรู้คู่ไหนก็สแกนเอา
สี่ร้อยห้าร้อย
ก็แพงอยู่เหมือนกันนะอืม
นี่แนวเอาใส่เป็นตลกตลก
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยที่เด็กดีเคยมีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เป็นราคาเป็นยังไงบ้างพวกอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อมีรุ่นเนี้ย
เออนั่นเนี่ยสี butter
ออมน่าจะซื้อออฟซื้อราคาปกติ
เดี๋ยวดู
retail
ราคา retail เนาะเออ
ร้อยนิดๆตอนนี้ห้าร้อย
โหดูดิราคาขึ้นมากเลยทุกคน
ห้าร้อยหกร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
นะเมื่อประมาณ
เอาซื้อมาร้อย
ประมาณสามสี่ปีที่แล้วเฮ้ย
เอาซื้อมาร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อะร้อยสามสิบร้อยซื้อราคาปกติเลย
นะ อืม อืม
ตอนนี้เป็นไงสี่ห้าร้อยนะ
ตอนนี้นี่แบบราคาขึ้นนะ สีนี้ด้วยเนาะ
นี่สีขาวอะ
เออสีขาวเนี่ยออฟก็มีออฟมีทั้งสีขาวกับสีครีมเนาะ ลองดูสีขาวตกคู่นี้ใหญ่มากเบอร์สิบสามทุกคน
แปดร้อยก็มี
โอ้ราคาขึ้นนะ
ห้าร้อย
โอ้ก็ยังแพงอยู่เลยอ่ะเออ
ขาวแพง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง นี่คุณแม่คุณแม่แต่งตัวไม่เข้ากับร้าน sneaker อ๋อนี่ นี่เขาก็มีนะคะนี่นะเวกัสก็ต้องคู่กับนะการเสี่ยงดวงอยู่แล้วนะคะนี่นี่นะคะใส่ลงไปนี่ห้าเหรียญทุกคน แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะกดได้คู่ไหนหรืออาจจะไม่ได้เลย นี่นะคะนี่ ก็มีคู่เด็ดๆอยู่หลายคู่นี่ทุกคนของเด็กก็มีน่ารักเชียวค่ะ
มีขอบให้
ขอบให้ เออในของเด็กๆก็เป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะดีลองส่องเออ
อ่ะอยากรู้ว่า อยากรู้ว่าของเด็กแค่นี้ราคา
ของ baby ดูสิเป็นยังไง
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าค่ะทุกคน <laughs> ไม่เบาเหมือนกันนี่เด็กๆเนี่ยของ Yeezy เด็กๆนี่ลองดู ลองส่องดู ว่าราคาของ baby นะคะ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สามร้อยกว่าทุกคน แค่เนี้ย รอโตดีกว่าค่ะ ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นแนวแบบ Converse แบบว่าถักๆหน่อยนะคะ นี่ดูคู่นี้สิ นี่ Adidas Superstar น่ารักเชียว แต่อย่างนี้คือได้มันจะหลุดไปเรื่อยๆไหมเนี่ยคือเชมชอบมากเลยไอ้ Adidas Superstar แต่ลายนี้มันเก๋จริงนะทุกคน ดูมันแบบ limited เดีย ใครชอบ Adidas Superstar พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันนะคะ นี่ Adidas นะคะ Superstar เป็นลายลาย
ร้อยสามห้านะ
อ๋อ ก็ธรรมดาร้อยกว่านะคะ แต่ว่าลายมันเก๋ๆเนาะ
ที่เราเคยอยากได้
อ๋อเนี่ยคู่นี้ daddy ก็เคยอยากได้นะ ไซส์อะไร
Converse กับ
Converse กับ Off-White นะคะ เบอร์เก้าดูกันสิ สามร้อยกว่าก็ธรรมดาเนาะ แต่ว่าไซส์ใหญ่นะคะ นะมีแต่ไซส์ใหญ่ ที่ daddy เคยอยากได้ แต่ดีเท้าเล็ก daddy ก็จะประมาณเบอร์แปดหรือ แปดจุดห้า แต่ว่ารองเท้าพวกนี้ไม่ควรใส่หลวมเพราะเดี๋ยวมันรองเท้ากัดนะคะ เป็นแผลได้ควรจะพอดีมากกว่า
สวยนะคุณ
เออโหทุกคนหลากหลายมากๆเลยนะคะ คือเชมคิดว่า เราควรจะต้องเออมีรุ่นที่เราชอบอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วก็มาลองดูที่ร้านนะคะ หรือว่ามาสอบถามพนักงานดูนะว่าเออเขามีขายรุ่นที่เราอยากได้ไหมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีไซส์หรือเปล่าด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกรุ่นเนี่ยมันจะมีไซส์หมด อันนี้ถือว่าก็ต้องเสี่ยงดวงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าร้านนี้เป็น consignment shop ก็คือถ้าเรามีแบบรุ่นหายากหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มาฝากเขาขายได้นะคะ แล้วก็อาจจะแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรกันไปเนาะ แต่ว่าทุกคู่เนี่ยก็คือต้องเป็นคู่ใหม่หมดเลยทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ใช่ของมือสองนะ เป็นของที่เหมือนกับว่าเรามีไว้เอาไว้ขายเก็งกำไรอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองแวะไปดูโซนอื่นกันต่อเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นของแพงนะคะเนี่ย ที่เขา collab นะ อย่างอันนี้ก็เป็นของนี่ Air Dior นะคะโหดูอย่างคู่นี้สิคะทุกคน คู่นี้เป็นยังไงคะ daddy
ข้างๆมามันมันจะล็อกขาอัตโนมัติ เวลาใส่ไปอ่ะเรากดแล้วมันก็จะล็อกได้อัตโนมัติแล้วเป็นน่าจะเป็นไฟ
อ๋อ น่าเป็นไฟด้วยเหรอคะ daddy
คู่นี้แพงหายากมากคู่นี้ เดี๋ยวดูให้เท่าไหร่
ถึงว่ามาอยู่ในตู้นี้นะคะ เนี่ยไซส์ก็ดูใหญ่เหมือนกันเนาะ ตอนนี้ daddy จะส่องสแกนดูนะคะ
ไซส์ไซส์ สามหมื่นห้า
ไซส์ สามหมื่นห้า
อ่า
สามหมื่นห้าพันเหรียญนะคะทุกคนโหคู่นี้ ถึงมีเงินเชมก็ไม่ซื้อดีกว่านะคะ เพราะว่าเอาเราไปซื้อรถดีกว่านะคะสามหมื่นห้านี่เป็นล้านนะคะ คู่นี้นี่ทุกคน โอ้ คือแบบยังกับรองเท้านักอวกาศนะคะเนี่ย นี่ของ Com Heart ก็มี ใครเป็นแฟน Com Heart พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ นี่แล้วก็ของ Supreme ต่างๆเนาะนี่โอ้สวยเชียวเลยทุกคนดูดิ สีชมพูน่ารักเชียวโอ้อันนี้คือแบบนี่เขาก็มีเสื้ออยู่ข้างในด้วย อันนี้นี่คือแบบต้องถามพนักงานเขานะคะ ก็จะเก็บไว้อย่างดีนิดนึงนะ นี่แฟน Supreme ต่างๆนะคะนี่น่ารักอ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มนะคะ น้ำ coffee ไอศครีมต่างๆนะนี่เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นบนกันนะคะว่าข้างบนมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ
อ้าวเป็นร้านตัดผม
ข้างบนอ๋อเป็น barber shop ข้างบนนะคะทุกคน
สักด้วย
มีสักด้วยมี tattoo นะคะแล้วก็ barber shop อ๋อแล้วก็เป็นพวก stock room เนาะมุมนี้ก็จะเป็นโซนเล่นเกมต่างๆนะคะที่ก็สามารถมาหยอดเหรียญเล่นได้นะคะนี่มีตู้เกมต่างๆโหอันนี้เป็นตู้ของ Supreme เลยค่ะ
ที่บ้านสักเครื่องเลยอ่ะ
<laughs> อย่างนี้น่าจะประมาณเครื่องเท่าไหร่เนี่ย <laughs> อันนี้แบบเป็น Supreme โดยตรงนะคะนะก็มาหยอดเล่นกันได้ก็ประมาณนี้นี่มองลงไปเห็นข้างล่างนี่นะคะนี่ตรงนั้นเขาสักอยู่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับชั้นสองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อเลยค่ะอ่าเดี๋ยวดีเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
โซนนี้ส่วนมากจะเป็น Nike กับ Off-White เยอะมากเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยใช่ไหมที่เชมบอก
collab Nike เนี่ยอย่างคู่เนี้ยออฟชอบมากเลยสีฟ้าเนี่ย
เป็นโซนแพงนั่นนะพูดสีสีไหนสีดำ
สีฟ้าออฟชอบมาก
สีฟ้าข้างในเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าลายจะเป็นแบบแบบแบบสีดำแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าเป็นสีฟ้าอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองพันหกสองพันสามเลย
โอ้ my god <laughs> นึกว่าซื้อรองเท้าแบบ
คิดดู retail ก็แค่ร้อยกว่าร้อยกว่าสองร้อย
ใช่ไหมแล้วตอนนี้โหราคามันอัพไปได้จริงๆนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่สามารถเก็งกำไรได้คู่ไหนคะ
คู่นี้ คู่นี้ฮิตมาก นี่ Off-White กับ
อ๋อเนี่ยสีแดง
Off-White กับอ่า
เอาไว้กับไนกี้
ที่จอแดนเนี่ย
เป็นยังไง คู่นี้ทุกคน
สามพันห้ามีมีมีไซส์เดียวสามพันห้า
มีไซส์เดียวไซส์สิบเอ็ดก็เขาไซส์ใหญ่
คนถึงชอบไปซื้อจอแดนสีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ Off-White ไง
อ๋อ คล้ายๆ แต่ว่าไม่ได้ collab กับ Off-White นี่นะ แล้วก็มี Bearbrick นะคะ อันนี้ไซส์อะไรนะพันหนึ่งเนาะใช่ไหม
พันนี่ใช้พัน
นะ ใครชอบสะสมนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มา
นี่ตัวเล็กๆข้างหลังด้วยเหมือนกัน
ใช่ ข้างหลังก็มีเต็มเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยสีขาวฟ้านั่นก็ฮิตเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยดีไนกี้อันนู้นเนาะที่
อ๋อ
collab กับ Off-White
จริงๆเราเคยอยากจะซื้อตอนที่มันพันหนึ่งอ่ะตอน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าคู่ขาวฟ้าอันนี้นะคะ Nike Jordan ที่ collab กับ Off-White ราคาปัจจุบันนะคะ นี่
สองพันสอง
สองพันสองอืม
ตอนนั้นเสียดายเคยอยากจะซื้อตอนประมาณพัน
ตอนที่ราคาพันเดียวนะเมื่อโอ้สี่ปีที่แล้วได้มั้งเออสามสี่ปีที่แล้วได้นะคะ
นานนานแล้ว สี่สามสี่ปีที่แล้ว ไม่ซื้ออะ
ตอนนี้ก็คือแบบอีกเท่าตัวทุกคน แต่ซื้ออย่างนี้ได้กำไรก็แต่เมื่อซื้อเก็บอะเนาะ ห้ามใส่
ซื้อแกใส่ไม่ได้
ห้ามใส่เด็ดขาด ต้องซื้อไว้ขายต่ออย่างเงี้ยเลยนะคะ ได้กำไรอีกเท่าตัวทุกคนเนี่ย นี่ Bearbrick ข้างบนนะคะ นี่ใครชอบพวกดิสนีย์ต่างๆ เนี่ยเขาก็จะมีวางไซส์หนึ่งร้อยกับสี่ร้อยไหมเดี๋ยวนี้อันนี้สี่ร้อยที่เอชเอ็มมีเนาะอิกิลาร่าสี่ร้อย เนี่ยตัวเนี้ยคนก็ฮิตกันอ่ะทุกคน แต่เชมไม่แน่ใจว่าเขาชื่อว่าตัวอะไรอ่ะ ใครทราบก็พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ นะเก๋ๆ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบพวกดิสนีย์ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลองส่องดู ว่าจะตกอยู่ที่ตัวละเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยอ๋อนี่ไงมันชื่อว่า kaws นะคะ อ๋อ ก็แพงอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ ข้างหลังตรงนู้นก็เป็นเอ่อแคชเชียร์เนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ที่เขามีเป็นพวกเอ่อ streetwear เนาะ ว่าเขามีอะไรบ้างก็จะเป็น เสื้อแบบสไตล์วินเทจนะทุกคน อ๋อแล้วก็เป็นนี่เสื้อของร้านเขานะคะ Urban Necessities นะคะ นี่ อ๋อ ใครที่เป็นแฟนของร้านนะนี่เขาก็มีแทบทุกสีเลยนะ แต่ถ้าอยู่ในซองแบบนี้เชมว่า นี่ ก็จะเป็นเสื้อแบบ วินเทจต่างๆนะคะ เขาก็จะใส่ซองไว้หมดเลย เยอะแยะมากมายทุกคน เลือกไม่ถูกนะคะ เรา ก็อย่างที่บอกนะว่าเราจะต้องมีแบบแบบในใจก่อนนะคะ แล้วเราก็มาสอบถามเขาได้ว่าเขามีขายไหม มีไซส์ที่เราชอบไหมอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน เชมก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกันนะว่ามีรองเท้าคู่ไหนนะคะ ที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยก็รีบคอมเมนต์มาพูดคุยกับเชมข้างล่างนี้ได้ค่ะ ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องชาชาเอ็มกันด้วยเนาะและถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ นี่เชมกับออฟก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย